มา มา อะโดด อะโดดมาสิลูกอะโดดเร็วหนึ่ง หนึ่งโดดมา เร็ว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 มา หนึ่งสองสาม โดดสิอโนโดดได้เพราะเห็นโนโดดบ่อยอโนโดกอโนโดกอโนโดดเร็วอโนโดด อะตึงมา อะตึงเร็ว อึบ อึบอึบ อึบโอ้โอ้ย มีคนขี้สาอยู่ตรงนั้น อยากขึ้นมาจังเลยมาไม่ไล่อ่ะ ทำไมชโนขึ้นมาไล่วะ จัสมีน จัสมีน สบายเขาละ สบายเขาละ ที่นอนนอนลง โอ้ยหนัก